ครับก็ขอสวัสดีกับพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องน้อยหน่งคนข้างคลองนะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆน้าๆทุกท่านมาออกหมายกันที่คลองสิบนะครับคลองสิบหนองเสือนะครับ หมายนี้ก็เป็น หมายเดิมของผมที่ลงก่อนหน้านี้แล้วประมาณ สองสาม คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่านี่ก็น่าจะเป็นคลิปที่สามหรือว่าสี่นะครับที่ที่ผมมาลงหมายนี้ อันนี้ผม ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าหมายนี้ที่ผมมาลงก็คือตั้งใจมาหมายนี้เลยนะครับสำหรับคลองสิบหนองเสือ เพราะว่าหมายนี้ผมมา สองถึงสาม ครั้งก็จะมีปลาใหญ่เข้าทุกครั้งเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะมีตัวมีแต้มมีปลาใหญ่เข้าหาเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ดูจากเมื่อคืนก็ฝนน่าจะตกลงมาเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าผมมา ก็พื้นก็ยังเปียกยังแฉะอยู่นะครับ แต่ว่า ตรงหมายนี้ก็ดูแล้วน่าจะไม่มีพี่ๆน้าๆมาลงน่าจะนานนะครับ เพราะว่า จะมีผักมีอะไรตรงตรงหน้าหมายนะครับ ว่าผมมาก็มาเคลียร์หน้าหมายก่อนนะครับสำหรับหมายของสิววันนี้ เดี๋ยวเราไปดูสูตรเหยื่อกันนะครับ สำหรับ สูตรเหยื่อของผมนะครับ ก็เป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรรำระเบิดนะครับไผ่เขียวสูตรสองนะครับ แล้วก็ขนมปังขาวนะครับ แล้วก็ตะกร้อก็เป็นตะกร้อจิ๋วสองเซนนะครับ ผม ผูกไอ้ เบ็ดสองตัวนะครับโบล่างนะครับ วันนี้ ก็เม็ดโฟมก็ใช้เป็นเม็ดโฟมใหญ่นะครับ เพราะว่าหมายนี้นี่ส่วนมากก็จะเป็น สายขาวนะครับ ก็เลยใช้เม็ดโฟมใหญ่นะครับ วันนี้แต่ว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากพี่ๆนะๆติดตามรับชมกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไปดูผมพาพี่ๆนะๆไปดูสภาพหมายกันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เบ็ดผมก็ลงไปหมดแล้วนะครับพอมาถึงตอนเช้าก็ลงเบ็ดไว้ก่อนเลยนะครับ สำหรับสภาพอากาศวันนี้ก็ น่าจะออกครึ้มๆหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะ ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ต้องตามกันดูนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่นะไปดูสภาพหมายกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็ไปตามลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมีผลงานหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูสภาพหมายกันก่อนครับผม ครับก็นี่ก็เป็น สภาพหน้าหมายของเราวันนี้นะครับ ตรงข้ามก็จะแต่ก่อนที่ผมมาจะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะปิดแล้วนะครับ น้ำก็เหมือนเดิมครับขุ่นแดง สำหรับหมายคลองสิบวันนี้นะครับ นะครับเพราะผมลงเบ็ดไปแล้ววันนี้ลงห้าคันนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับสภาพหน้าหมายของเรา
คุยกันได้นะทุกอย่าง อืม ปลาก็
กว้างเหรอ
อู้โทรศัพท์อยู่อ่ะ เออลองวางโทรศัพท์ก่อน โอ้ปลาขยง
มาครับนะนะ โอ้โห
ใครเจ็มต้องอีบอนะมันต้องห่วง
หนึ่งสองแต้มแรกครับผมโอ้โห มาครับ
อันนั้นก็กิน
ลุ้นแล้วกันนะ มาครับไม้แรก สามไม้ติดกันเลย กำมังครับผมวันนี้ ครับก็หลังจากเราลงเบ็ดไปได้ประมาณสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็ตอนลงแรกๆก็ไม้ต่อไม้เลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีมีเล็กมีใหญ่ปนกันไปนะครับ มีปลาตะเพียนหางแดงมีกระมังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะนิ่งๆนะครับ เรามาตามลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีปลาใหญ่เข้าหาเราหรือเปล่า ตามกันต่อครับผม นี่ครับนะนะ ปลาขยงครับ ปลากระมังครับนะนะ ไซส์สวยนะครับวันนี้ เสียง
คิดถึงไอ้โจเนาะ
มากเลยนะ
อืม
นี่ครับนะนะ ปลาขยงไซส์สวยๆครับวันนี้
ก็ไม่แรกนะ
นี่ครับ กระมังไซส์ใหญ่ๆครับวันนี้
น้ำคัน หลอกก่อนนะแก๊ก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 พยายามป่านะ
มาครับนะนะ กำลังไซส์ใหญ่ๆมาแล้วครับ อือหือสุดยอด นี่ครับนะนะปลาขยงครับวันนี้ อืมแกงใส่น้ำไม่ดอง สุดยอด
ทำไมไม่ใส่หน่อไม้ส้มเหรอ
มาครับนะนะสงสัยตีใส่ปากครับตรงนี้ โอ้ตีปุ๊บกินปั๊บเลย มาครับกำลังแต้มสวยๆครับวันนี้
สวยสวยอ่ะ โอ้ เนี่ย รุดอ่ะ ฮะ
รถจักรอยู่ยังไง
อ๋อ
รถจักร หลุดครับนะนะโอ้ย โอ้ ปลาขยงน้อยครับ ดูครับกินอาหารเต็มท้องเลย สายนี้ปล่อยไปก่อนนะครับ ปลาขยงอีกแล้วครับนะนะ หลายแต้มแล้วนะครับวันนี้ กำลังไซส์สวยอีกตัวหนึ่งครับผมวันนี้ อ่าขยงอีกแล้วครับนะนะวันนี้ โอ้ขยงเยอะนะครับวันนี้ มาครับนะนะ สองแต้มเหมือนเดิมครับ ขยงกับกระมัง สวยงาม อ้าว ขยงอีกแล้วครับนะนะวันนี้ นี่ครับ คิดเมนูเลยครับเย็นนี้วันนี้ กำมังครับนะนะโอ้วันนี้มีแต่กำมังล้วนๆ กำมังกับขยงนะครับ ไม่มีปลาอื่นปนมาเลย กำลังแต้มสวยๆครับ ไม่เหงาแน่นอนครับวันนี้ไม่เหงา กำลังอีกแต้มหนึ่งครับผม อ่ากำลังสามแต้มติดเลย เยี่ยม โอ้ ปลาขยงตัวนี้ใหญ่เลยครับนะนะโอ้ ไซส์สวยๆเลยครับ เหมือนเดิมครับผมแต้มนี้กำลังครับ ผมกำลังเข้าเราแล้วครับวันนี้ โอ้ กำลังแต้มนี้สวยเลยครับ อืมกำลังไซส์ใหญ่ๆครับผม โอ้ มาครับนะนะ สี่คันติดแล้วครับรอบนี้โอ้ กำมังเข้ามานี้อืม กำมังใสสวยๆ น้อยน้อยสวิงสวิง
ไหนไหน
วิ่งมาครับ
ไหน เดี๋ยวก่อนนะ นี่เราไปลุมกัน
ค่อยๆนะ โอ้ โดด ไปไปมันโดดมันโดด ปลาเขาอย่างนี้ด้วย ไอช่อนหลุดไปแล้วโอ้ย ครับก็สำหรับหมายคลองสิบหนองเสือวันนี้ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าพิกัดที่ผมลงตรงจุดนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้กับพี่ๆนะๆได้มาลองกันตรงใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไปดูผลงานกันก่อนครับว่าวันนี้ผมจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนกันไปดูกันก่อนครับ ครับก็สำหรับผลงานวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับผม คลองสิบหนองเสือก็ เป็นปลากำมังเป็นหลักนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับผม ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอตกปลาขอฝากช่องตกปลาช่องน้อยหน่งคนข้างคลองด้วยนะครับ ฝากพี่ๆน้าๆติดตามด้วยนะครับว่าหมายหน้าหมายต่อไปเราจะไปที่ไหนกันสำหรับวันนี้สวัสดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับผม